นี่ก็คือ สำรับติ่ง
สวัสดีค่ะ พวกเราสำรับติ่ง
วันนี้อยู่กับพวกเราในรายการยำรวมมิตร แล้ววันนี้พวกเราก็ไม่ได้มากันสองคนอีกแล้ว
อืมโอ้โห สถานที่ค่อนข้างจะอลังการ
ใช่ก็คือเรามาถ่ายอะไรกันก็นะ ไม่รู้ แต่ว่าที่แน่นอนคือมีแขกรับเชิญแน่นอนจ้า เราไปพบกับแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่าปะคือมันจะเสียเวลาคือคือรู้แหละคนดูไม่ได้อยากดูหน้าพี่มากหรอกก็คือแบบ มันจะต้องอยากดูชายหนุ่มอุ๊ย
อุ้ย
ชายหนุ่มไม่ได้มาคนเดียวอุ้ยเอาบอกเลยดิ
ทั้งห้า เลย
เออเราไปเจอกับน้องเลยดีกว่าปะเดี๋ยวเราจะเสกน้องๆมาให้พร้อมไปเจอกับน้องๆเรียงอ่ะพร้อมหนึ่งสองสามไป
โลกนี้แรงโน้มถ่วงสูงด้วย
โอ้
เอาแล้วนี่เขาหายไปไหนกันนะ
เอานี่แขกรับเชิญเราหน้าตาดีกันทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย
พูดไป
เออเลยคนแรกไป
ครับผมสวัสดีครับกันธนวัฒน์นะครับผมรับบทภูผาครับผม
ครับ
ผมนัทณัฐสิทธิ์รับบทเป็นครามครับ
ครับผมสวัสดีครับแม็กกรทัศน์ครับผมรับบทเป็นไทยครับ
สวัสดีครับ ผมภัควรายุครับ รับบทเป็นเจ้าครับ
สวัสดีครับ ผมม่อนเตชินครับ รับบทเป็นวายุครับ
เป็นซีรีส์ที่น่าชมสุดๆไปเลย
ในในตอนนี้คือที่สุดแล้วครับ
ถูกต้องอ่ะแต่ว่าวันเนี้ย
มากแซงโค้งเลย
ใช่
แต่ยังไม่แหกนะแซง
แซงพอ
แค่แซงแล้วปาดหน้าด้วย
โอเค ไม่เพราะว่าเรารักษากฎ
แน่นอน
ถูกต้อง เออ เดี๋ยวว่าวันเนี้ยไม่ได้ให้มาเฉยๆ
ใช่
คือจะให้เล่นเกม
โอ้โห
อุตส่าห์เชิญมาขนาดนี้แล้ว
ครับ
มันจะต้องเล่นเกมแล้ว แต่ว่าเกมที่เราว่าคือเกมอะไรนะ
เกมอะไร
นั่นก็คือเกมใบ้คนละคำอืม
บ้าน่ะ ทุกคนตั้งใจฟังหันหน้ามาทางครู
ครับ
เป็น
เหมือนครูมาก อ่ะ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรายกตัวอย่างเช่นแบบว่าเราจะให้เลือกกันมาเป็นตัวแทนหมู่บ้านหนึ่งคน เป็นคนตอบ
ถ้าใครพร้อมนะก้าวออกไปเลยดีกว่า
ครับ
มันไม่ทันนะลูก
โอ้โห
เราเป็นคนตอบแล้วกัน
โอเค
ก็คือเดี๋ยวน้องนัทจะถือไว้
อะไรรู้ไหม
ทำไม
น้องนัทเป็นคำตอบครับ
อ่ะพร้อมครับ
แต่ว่าเราห้ามพูดคำที่อยู่ในนั้นเลยนะเพราะงั้นฟาวนะ
ครับผม
ถ้าแต่ว่าถ้าเราสามารถข้ามคำได้
โอเค
อ่ะแต่ว่าเปลี่ยนแล้วคือเลยเลยนะ ไม่กลับมา
ไม่กลับมา
ก็คือเสียคะแนน
เสียเลยคืออันนั้นก็คือหมดแล้วหนึ่งข้อหายไป
เปลี่ยนเวลาไงเปลี่ยน
แต่ว่าพี่มีตัวช่วยคือสามารถเปลี่ยนคนได้ คือรู้สึกว่าโอ๊ยน้องนั้นเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้สองครั้ง
อ่า
ครับ
อ่า
เปลี่ยนยากนั่นคือคำตอบของพี่แม็กซ์นะวงเล็บนะเดี๋ยว
เอ้ยอย่าหยุ่มกันลูกอย่าหยุ่มกันโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันดีกว่า
ตูม
จม
เขาให้พูด
เสื้อชูชีพเสื้อชูชีพ
ไปแล้วต่อต่อ
ดื่มดื่มดื่มโทษทีดื่ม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 
น้ำเปล่า
มีคำว่ามีคำในนี้นะมีคำน้ำ
น้ำเออเออเออเปียก
โดดน้
ไม่ใช่ไม่
ไม่ไม่
ซีรีส์เกี่ยวกับซีรีส์
ำอ๋อ
นี่นี่นี่
โดดข้ามตกโดดตกบ่อน้ำเงาจันทร์
โอเคอ๋อโอเค
สีสี
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้ามไป
ข้ามไปข้ามไป
คำที่มีอยู่ในนั้น
โอเค
โอเคโอเค
มองขึ้นไปเจอ
ท้องฟ้า
เกือบถูกแล้วบนท้องฟ้ามี
มีมี
ข้ามข้ามข้าม
บนบน
นี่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 เออวัน
เออ
อ๋อตื่น
ตื่น
ตื่น
ไม่ใช่
ใช่ผมรู้ผมรู้ผมรู้นี่
เดือน
เออ
เป็นอะไรเออเออบน
พระจันทร์
สว่าง
สว่างเกี่ยวกับสีนี่
ฟ้าฟ้า
เล็กเล็ก
เดือนอะไรเดือนอะไร
ฟ้าเล็กฟ้า
ที่อยู่
คนคน
แฟน
เอาให้พูดทีละ
มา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 ขอขอลองมานี่ขอลอง
มานี่มานี่มานี่
เอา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 ไปข้ามก่อนเอาข้ามข้ามอันนี้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยอ้าวนี่
โอ้
อ้าวน้องหนึ่งครับ
ศิล
เออ
ละ
กรรม
ฮะ
กลับมากลับมาเร็ว
ปะ
ฮะ
ศิลปะเมื่อกี้
อ๋อเออคลาม
ไม่เอาไปเลยก็
จิตรกร
ไม่
ชอบ
วาดรูป
ไม่คำว่าวาด
วาดวาดรูปวาดน้ำสีน้ำวาดสีน้ำมันวาดวาดภาพ
อันนี้ง่ายเลยอันนี้ง่ายเลย
ยุง
เออ
เก่งเก่ง
หนึ่งหนึ่ง
กระโดด
กระโดดเออ
เอา
กระโดด
กระโดดนะกระโดดนะ
ไม่ไม่
กระโดดน้ำผา
อย่างนี้อย่างนี้ง่ายเลย
กระโดดข้าม
ไม่มีคำว่าข้าม
อะไร
ข้ามน้องนัทมา
ชัด
ชัด
มี layer
ไม่ครับ
layer
เดียว
ข้ามข้ามฟ้า
ไม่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 
ข้ามข้ามฝาข้ามข้ามโลกข้ามดาวข้ามข้าม
ข้าม
ไม่
ไปมาสิ
ข้าวข้าว
ข้ามมิติโอเค
โอ้ง่ายๆเลยอันนี้
เหม็น
เออ
เออไอ้กัน
ทอด
ฮะ
ทอดทอด
ทอดทอดเหม็นฮะ
เร็วอีก
มาเร็วเร็วเร็วไม่ได้อยู่
ก่อน
ไก่
ไก่ไก่ป๊อป
ไม่ไก่ทำไมไก่ทำไม
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่เขี่ยออกมาแล้วเป็น
มูลอุจจาระ
ไก่
ของเสียไก่
ข้ามไหมข้ามไหม
กิน
กินกินเอออะไรวะ
ไม่ได้
อ๋อตูลูกตูลูกเจี๊ยบไม่ผ่านผ่าน
อ่ะเคยทายเขา
สวมสวมเสื้อเสื้อ
ใส่
ใส่ใส่เสื้อไม่เสื้อ
ดูได้ไหมมาเหมือนกันเลย
คอคอคอ
อ๋อผ้าพันคอ
ไม่
ผ้าพันคอ
เครื่องเครื่องมาเครื่อง
โลหะ
อ๋อ
ประ
ล็อกเก็ตล็อกเก็ต
เฮ้ย
ล็อกเก็ต
เกือบแล้ว
สร้อยคอ
ได้ได้ไปไป
ขอเล่นบ้างเลย
มึงตอบได้แน่นะ
ไปไปไป
มาลองมาลองมาลอง
เอาได้ดิ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
โอ้โหไม่
ไม่
โลก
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 เลือด
ไหล
ไม่
หยุด
ตอบได้ละมั้ง
โลกเลือดไหลไม่หยุด
เออตอบได้
ชื่อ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 
โรคลืมโมฟิเลีย
เออเนียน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 
หนู
โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่
หนู
เหลืออีกสาม
อ๋อนี่เลยเฮ้ย
นาทีแล้วเร็ว
บร
บร
พี่ไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่เออเออเออกูข้าม
ยิ่งเธอ
เอออ๋อโอเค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 เออเออ
แต่ง
งาน
ใน
เลือด
พิ
พิธี
เอ่อกระดูก
อะไรกระดูกอะไรกระดูกอะไรไม่กินนะ
ให้กระดูก
ไม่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 
เออเขาเรียกว่าอะไร
แม่กระดูกเฮ้ยเราใช้ได้ดีกว่า
แม็กแม็ก
แม็กนัท
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไร
คืออะไร
หนึ่ง
ไม่ไม่ขอตอบก่อนพี่เขาเรียกว่าอะไร
แม็กนัท
เออเขาเรียกว่าอะไร
มอน
อะไร
มอนพระเขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไร
ครูจิ้น
จบเกมแล้วเป็นไงกัน
ก็โอ้สนุกดีวุ่นวายกว่าที่คิด
ม่วนจอย
ใช่
คุณวุ่นวายกว่าที่คิดเหมือนกัน
ใช่ด้วย
จริงไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้
หมายถึงว่าไม่คิดว่าพวกผมจะเก่งขนาดนี้
จริง เลยอืมไม่คิดว่าจะเก่งกันขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวขอคะแนนหน่อยทีมงาน
ซึ่งนั่งอยู่มันเกือบอีกนิดนึง
มันมันอีกนิดเดียว
อุ้ยเกือบเต็มเลยเหรอ
ได้มันเกือบเต็มเลยยี่สิบข้อยี่สิบข้อได้
เกือบจะถูกแล้ว
เก้าคะแนน
เฮ้ยถือว่าดีกว่าที่คิดนะ
ถือว่าเกือบครึ่งถือว่าเกือบครึ่ง
ผ่านเกม
ผมคิดว่าไม่ถึงห้าเลยครับ
ยัง
ยังมันยี่สิบข้อ
โอเค
ภูมิใจภูมิใจ
ดังนั้นก็คือผ่านนะครับขอบคุณครับ
ยังครับวันนี้เรามีบทลงโทษเลยอะไรนะ
อะไรนะ
บทลงโทษบทลงโทษเรามีบทลงโทษเพราะว่าทำไม่ได้ตามเกมแต่ว่ามันง่ายๆคิดว่าทุกคนทำได้อยู่แล้ว ทุกคนรู้จักเพลงไก่ย่างไหม
โอ้โห
แต่ว่าเราต้องเป็นไก่ย่างพิเศษ
ไม่อันนี้พิเศษสุดละคนนี้
ทำไม
โอ้โหบอกเลยว่าไก่ย่างนี่เป็นเรื่องถนัดของเขาเลย
เลย
อยากให้เขาทำให้ดูก่อนไหม
โชว์คนแรก
หนึ่ง
เอาทำให้เป็นตัวอย่างดีกว่าไหม
หนึ่ง
แบบกรณีศึกษา
เออว่าแบบเฮ้ยไง
เฮ้ยไก่ย่างเขาเต้นยังไงวะ
อันนี้เทพเทพเลย
ไก่ย่างแบบถูกต้อง
ไก่ย่างไก่นี่ลองดูก่อน
งั้นงั้นงั้นปรบมือให้หน่อยครับ
คนที่เหลือร้องเพลงนะ
ขออนุญาตเลย
ทำไม
จุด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 นิดนึงก่อนก่อนก่อนเต้นนิดนึงอันนี้เป็นวิธีการทำ
อ่า
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
เข้าใจได้อ่ะเดี๋ยวเชิญเชิญตรงกลางเลยอ่าแล้วทุกคนขยับเข้าอ่าร้องเพลงร้องเพลง
ดีนะครับ
นี่นี่นี่
เรากำลังเข้าอ่ากีฬาสีอะไป
มันคือเพลงเดิมใช่ป่ะ
เพลงเดิม
โอเคโอเค
ไป
หนึ่งสองสาม
ไป
ไก่ย่างภูเขาไก่ย่างภูเขา มันดูไม่เทียบมันดูไม่เทียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สงสัย
เสียบตูดขวา
ตูดมันผิดข้างอะลูก
ไม่ครับ อันนี้ยังจูนไม่เสร็จ
แต่ว่าเห็นแล้วเนาะ
น่ารัก
ได้แล้ว
น่ารัก
แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันธรรมดาไป
เฮ้ย
เป็นไก่ย่างสองโลกห้ามเต้นเหมือนกัน
เฮ้ย
ใครใครอยู่โลกไหนดี อันนี้อยู่โลกไหนดี
ผมขออยู่โลกสองแล้วกัน
ผมขออยู่โลก
สอง
ผมอยู่โลกไหนก็ได้ที่มีพี่ม่อนครับ
เออ
ใจโยงเนาะ
เออ
พี่เลือกโลกไหนครับ
โลกสองแน่นอน
โหตอบโลกสามนี่ผมจูนใหม่เลย
โอเคอันนี้อยู่สองแสดงว่าเขานั่งอยู่
ผมอยู่โลกหนึ่งก็ได้
ก็เป็นหนึ่งเป็นสองคนนะผมสองสามคน
อ่าเดี๋ยวงั้นเราให้ไก่ย่างโลกสองเต้นก่อนนะ
โอเค
โลกสองอยู่นี่อะ
เราโลกหนึ่งเราโลกหนึ่ง
อ่ะโทษทีครับ
นี่
เลือกเองด้วยเหรอแกงงมากงงมากอ่ะ
เอาผมตัวอย่างเลยนะ
เชิญตรงกลางได้เลยเอาให้เหมือนนะ
อ๋อมีเอาแบบนี้ใช่ไหม
ผมต้องเต้นใช่ไงตัวอย่างไง
ไป
เออเราเป็นตัวอย่าง
ตาม
มา
ร้องเพลง
เฮ้ยเราเราต้องเปลี่ยนวิธีการเต้น
นั่นไงนี่
มันจะตามลำบากแล้วนะ
ยังไงครับพี่
หนูต้อง
เราก็ต้องทำเสียงด้วย
ยังไง
ห้ามเหมือนเลย
ได้อยู่แล้ว
โลก
มาไก่ย่างภูเขาไก่ย่างภูเขา มันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบไก่ตูดซ้ายไก่ตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ฉันชอบพี่ม่อนคง character เขาเสียบซ้ายม่อนเสียบขวายังอยู่
ได้ไม่เป็นไรอยากแตกต่างคนแตกต่าง
แตก
เขาไม่ได้อยากแตกต่างครับ
ทำไม
เขาต้องนิดนึง
ถึงเวลา
ไม่ไม่จริงมันตั้งตั้งใจตั้งใจ
ถึงเวลาไก่พูดละ
เรามาดูที่ว่าไก่คู่รักเหรอ
ไก่ไก่คู่รัก
ไก่ไก่โลก
ไก่ไก่ไก่
เราจะคง character โลกหนึ่ง
อ่า
นะถ้าเป็นไทม์โลกหนึ่งพี่เป็นไทยโลกหนึ่ง
โอ้
ผมอยากเห็นไก่โลกหนึ่งของผมมาก
เออเป็นไก่โหดเหรอ
ไก่โหด
ไทยโลกหนึ่งบอกเลยว่าโหด
อ่ะพร้อมยัง
ครับ
อ่ะผมร้องให้พี่
อ่ะ
หนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะดูไม่เสียบโอ้ยมันจะดูไม่เสียบโอ้ยเสียบตูดซ้ายโอ้ยเสียบตูดขวา
ร้อน
จริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
เออน่ารักมากเป็นไก่ย่างที่คุณมากแม่อ่ะจบไปแล้วด้วยน้องแพ้แต่ไม่เป็นไรเราได้เห็นอะไรน่ารักน่ารัก
ครับ
อ่าแต่ว่าก่อนจะไปอะไรกันยังไงเนี่ย
อย่าบอกนะว่ามีเกม
ไม่มีแล้วมันจะเหนื่อยเกินพี่นะไม่มีเสียงแล้ว
ครับ
อย่าว่าแต่พี่เลย
อ่ะแต่ว่าก่อนจะอะไรยังไงเนี่ยกูอยู่ตรงนี้ทำไมวะอ่ะแต่ว่าเราจะให้น้องพูดสามคำให้กับซีรีส์เรื่องนี้ก่อนก่อนที่จะได้ฝากผลงานอะไรกันอ่ะเริ่มกันที่ฝั่งนี้ก่อนอ่า
เตรียมทิชชู่
เตรียมทิชชู่
เตรียม
เชิญม่อน
ผ้าสวยมาก
ผ้าสวยมากอันนี้จริงอันนี้จริง
ไอฉีอีครับ
โอ้โห
สามคำให้กับซีรีส์เรื่องนี้อ่ะซีรีส์เก่งมากสามคำกับซีรีส์เรื่องนี้ลูก
เตรียมหลงรัก
ห้ามพลาดนะ
เออ
เออแต่ละคนก็คือแบบมันต้องดูเลยว่าซีรีส์
จริง
จริงอ่ะงั้นเราฝากผลงานดีกว่า
อ่ะครับ
อ่ะก็ฝากเรื่อง Two Worlds ด้วยครับผมโลกสองใบใจดวงเดียวครับ แล้วก็ฝากติดตามนักแสดงทุกคนด้วยนะครับผมที่ไหนครับพี่แม็กครับนิดนึง
ครับผมก็ทุกวันพฤหัสสองทุ่มนะครับผมทางไอชีนะครับผมฝาก Two Worlds ของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ต้องแบบมีฝากช่องทางการติดตามบ้างเพราะบางคนอาจอุ้ยไอจีไหนนะลืมแล้วจำไม่ได้อ่ะฝากกันเลย
ไอจีพี่ไม่ยากน้องๆพิมพ์ไปเลยภัควรายุ
เออ
เออ
แค่นั้นแหละ
ครับ
ครับก็ฝากติดตามไอจีด้วยนะครับมอนเตชินครับ
ครับ
ทุกช่องทางเลยนะครับผมใช้ชื่อเดียวกันกันกัน ที เอช เค ครับผม
ครับ
ย่อมาจากอะไร ที เอช เค
ที เอช เค ถะปานวัฒน์ชื่อจริง เค แก้วบำรุงอ่าเลือกมาเลยทีเดียวครับ
ลืมละ
ครับเฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
โอเค
ให้ผมฝากด้วยสิอ่าครับต่อเอาสองไม้เลยอ่ะสองไม้สองโลกสองไม้
สองไม้ได้แต่ใจดวงเดียว
เออ
มันเลิศมันเลิศ
มันเก่งว่ะ
เก่งเก่ง
ครับก็ขอฝากช่องทางโซเชียลของนัทด้วยนะครับผม ไอ จี นัทจุดนัทสิทธิ์ครับผมแล้วก็ Twitter กับ TikTok นัทสิทธิ์เลยครับแต่จะต่างกันตรงที่ TikTok T สองตัวครับแต่ว่า Twitter หรือ X T ห้าตัวครับ
โอ้
ครับเป็นเหมือนเป็น fanboy หน่อย
ไม่ fanboy ครับ
โอเค
ตัวจริงของแท้ครับ
เออตามหากันนะครับ
ครับผมก็ ไอ จี นะครับผม M M A X M A X ครับแล้วก็
เฮ้ย
TikTok เนี่ยกับเอ่อ TikTok เนี่ย M M A X M A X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  สี่ตัวครับ
ถ้าอยากเจอไอ้แม็กต้องกด N สองตัวนะพิมพ์ตัวเดียวไม่เจอ
ติดตามซีรีส์เรานิดนึงฝาก
ทำข่าวสารหรือว่าอัปเดตมาดูอัปเดตกิจกรรมว่าเราไปทำอะไรกันบ้าง
ครับผม
ใช่
ไอ จี Two Worlds นะครับผม
ครับ
X ก็ Two Worlds
X Worlds
ครับ
TikTok
อ่า TikTok ก็ Two Worlds ครับผม
ใช่ครับผม
อะไรครับ
Official
Yeah
Two Worlds underscore official ครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับจริงๆใน
ใช่
Two World เนี่ยมันก็มี account ของคนครบเลย
ใช่ครับ
ทุกคนสามารถไปส่องแท็กส่องเรื่องนี้ได้จาก True Official เลย
ครับผม
ของแท้ครับ
ของแท้
ของแท้อยู่
ของแท้ครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
เล่นเกมอีกเนี่ย
อุ้ยเอาลงก่อนนะเอากันนะ
โอเคโอเค
เอออ่ะพวกเราสำรับติ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย